ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมนับ Skytew วันนี้ผมก็จะมาแจกการตั้งค่า แล้วก็จะมาสอนการปรับเวลาเราขยับจอแล้วมันดูเบลอๆนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไป setting ของตัวเองนะครับที่เรา setting ไว้ไปที่กราฟิก และอันนี้อันนี้ผมจะแจกการตั้งค่าก่อนนะ สามารถปรับตามผมได้นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนทีละช้าให้ดู ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนการปรับให้เวลาขยับจอแล้วมันเบลอๆนะ ให้เรามาที่เอ่อ โพสต์ นะครับ แล้วเราปรับตรงนี้เป็น very high หรือ high ก็ได้ครับ แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันกิน เอฟ พี เอส นะครับผม ปรับไว้สัก high ก็ได้นะ แต่สมมติอันนี้ผมแนะนำนะสำหรับใครที่ชอบถ่าย story นะ ปรับสุดก็ได้นะ มันจะแบบชัดแค่ตรงด้านหน้าตัวละครเราครับผม ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครสงสัยว่ามัน ปรับตรงไหนบ้างสามารถทักเฟซผมมาถามได้นะครับ พร้อมตอบตลอดครับ ทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม